ไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะก็หลังจากที่ไปวัดโตตัดชุดนะคะ เตรียมตัดชุดเพื่อ 77 ปีรัตนศิลป์นะคะ <laughs> แล้วก็ได้ จอดพักนะแม่เนาะจอดพักเพื่อที่จะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ
จ้า
แฟนเพจ บ้านหมอลำรัตนศิลป์นะคะแล้วก็ทาง YouTube นะคะ เพื่อ จะได้เยี่ยมชมนะคะเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ จะพาไปเบิ่งวิวงามๆค่ะพี่น้องไปกันเลยค่ะ
สันเขื่อนเนี่ยพี่น้องนี่
วันนี้วันชิวๆค่ะวันชิวๆอืมอืม
ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ แดดกำลังดีพี่น้อง อาจจะเบิ่งคือจังแดดแห้งแต่จริงๆแล้วบ่ได้ฮ้อนขนาดนั้น
จะยังไป อันนี้พากันมาดอนมานี่
นะคะ นี่
งามงาม
เบิ่งวิวงามอยู่นะ
งามแฮง
น้ำลงมันตอนมา
อุ๊ยหน้าเนียนมากเลย
สุดยอดเลย โอ้
ตอนนั้นน้ำขึ้นหรือน้ำลง
ยแน่นอนแน่นอน
หน้าเนียนมากเลย
แน่นอน
ฮะ
งามแฮง
หน้าพี่เป็ดสวยมากเลยตรงนี้ แล้วพี่เป็ดก็ผอมมากด้วย
โอ้ผอมโอ้ยผอม
จริงๆหน้าแม่ก็สวยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ป้า
แดดสีสวยมาก
ป้าพี่เป็ดผอมจริงๆด้วย
<laughs> สวยมากเลยค่ะ
เดินเดินแบบนางงามด้วยพี่เป็ดของเรา
ป๊าด
สวยสวย
ตอนนี้กำลังใส่ส้นสูงประมาณ4-5
งามแฮง
นิ้วนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
สวยนะ
หาสถานที่
แล้วมันก็ไม่ได้แดดด้วย มันแดดนะ
ตอนนั้นมาน้ำไหลน้ำลงจังซี่บ่
มันดูแดดจ้าแต่ว่ามัน
เออ สวย
ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอ่ะ
เออโอ้งามแฮง
อันนี้น้ำลงคือน้ำขึ้นนี่ล่ะ
อันนี้น้ำลง
นะคะ
เอาตอนพากันมาเที่ยวนั้นไปทางไหน
ทุกคน
แต่ก็จะมาทางนี้เนาะมันว่าพี่
ทางนี้แม่
ป๊าดทัวบรรยากาศ
ห่อน <laughs> เริ่มห่อนแล้ว
เป็นตาเอาถ่ายพี่น้องเป็นตามาถ่าย MV อยู่นี่บ่คือบ่
เนาะเป็นตะคือบ่มาของไงบ่
เป็นตาคือบ่ เออ
มาของไง
เป็นตาคือบ่ออกความคิดเห็นได้เด้อเนาะ
นี่ไม่ได้ผอมแต่ไม่ได้ผอมเป็นพี่เป็ดหรอกหนูก็ผอม
เออโอ้โห
ในเงา
ในเงาเนาะหางเลย <laughs> ป๊าดงามแฮง
หนูก็ผอมในเงาเหรอ
แม่เจี๊ยบบ่ค่ะล่ะเคยได้เศร้าหัวอยู่มื้อนี้หัวเบิดมือ
มันงามแฮง
เอา
หัวเบิดมือ
หัวเราะมาตั้งแต่สัดส่วนแล้ว มีหัวมาตั้งแต่สัดส่วนเหรอ
เบิ่ง
สัดส่วนพี่เป็ดกับน้องเบโพอะไร
บ่ถือกันปานใดเด้ ตัวโกง
เพราะว่า
ชอบ
นางเอกบ่ถือกันปานใด
หมอก็เลยแยกกันย่างผู้ละฝั่ง
เจ้าแยกคนละฝั่ง
มึงมันใส่ส่วนสูงดูคนละคนยางหัวนะคนใส่ส่วนสูง
ผู้ละฝ่าย
โอ้
สวย
คือบ่
พี่เป็ด
สวย
คือบ่
ของเรากำลังใส่ส้นสูง5 นิ้วนะคะคนเดินคนไหนเดินไข่เย็น
แล้วก็ ตรงนี้ มาไม่ถึงตอนนั้นอ่ะ
เด้อ
ใช่แล้ว
ป๊าดโธ่
นี่ตรงนี้น่าถ่าย MV
เฮ้ย
นี่แหละตรงนี้แหละ มาของไงนะ
มาของไง
อันนี้คือ ร้านอาหารเรือนพานนะคะ
นี่เป็น
แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นนะคะ
นี่
เข้าห้องน้ำนั่นน่ะพี่เบี้ย
ไปตามนี้ด้วย
ป๊าด
ลาพาพี่น้องไปชมตรงไหน
แม่ก็ไปด้วยสิ
ตรงนู้นตรงนู้น
แม่ก็ไปอุ้ยสวยมากเลย
อืม
สวยมากเลยอ่ะ
สวยสวย
เมื่อกี้เราน่าจะ ตบแป้งก่อน
เอ๊ะ
ตรงนี้ก็เป็น วิวเขื่อนนะคะ วิวหน้าร้านอาหาร แต่เสียดายอยู่พี่น้อง คันว่าอิ่มข้าวมาตามทางก็สิแวะกินข้าวอยู่
นี่อ่ะ
แต่ว่าอิ่มแล้วนะ อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยมันมีไอเย็นนะ
อืมเย็นแล้วนั่นแหละ
ตรงนี้มันเย็นนะ เย็นน้ำ
มันเย็นอยู่หมองพุ่งๆกันเลยดิจ๊ะ
สุดหูขุด <laughs> สุดหูสุดตาอยู่
ป๊าด
โอ้ยคิดฮอด เขียนลำเปล่าบ้านอีหลาเด้
เจ้ เขื่อนลำปาว
ผู้บ่าวนัดให้มาเจอ
ผู้บ่าวน่ะให้มาเจอ
โอ้คุณแม่ปลาบ้อน คุณแม่ โอบาแมน
เออตัวใหญ่ตินะปลาตินะ
บ่แมนปลา บ่แมนปลาที่เรียกว่าแมนปลาบ่อน
อ๋อในหลานเราเห็นปลาอยู่น่ะ
คลื่นมันถูก
อ้าววันมา
ไหนอุ้ย
เห็นไหม
ขาเด้
นี่ไง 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 นี่ไง
เราเห็นเป็นตัวเลยน่ะปลาอันนั้นไหมปลาอีหยังก็ที่เพิ่นเฮ็ดแดดเดียวขายไหม
โอ้ยในกล้องก็เห็น เอาแม่
อ่าเถอะ
ปลาสลิดปลาสลิดน่ะสามตัวเลยน่ะ
แต่เรียกตัวมันเถอะ
เดี๋ยวเห็นบ่
เนี่ย
ปลาสลิดด้วยน่ะ
คือว่าแต่ที่ตัวสี่ตัววู้
ว้าหนึ่งสองสามสี่โอ้
คุณน่ะป๊า
ฝ่าเรียนนี้ได้หลายเลยเขาสิจับมึงเด้
ปลาสลิดด้วยน่ะ
ไม่ใช่ปลาสลิดนะแม่
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาดาวสิ
ปลาดาว
ไม่มันต้องเป็นปลาสลิดแน่ๆไม่ว่า
ปลาลายอะไร ไม่ใช่ปลาสลิด
แต่ว่ามันเป็นตัวลาย
ปลาลูกหมู
ๆไม่ลูกหมูนะ
มันคือปลาอีหยังพี่น้อง
ตัวแบนๆอยู่
ฝ่าเรียนนี้ได้หลายเอ้ยเขาสิจับมึงเด้
<laughs> นี่มันคือปลาอีหยังนี่พี่น้อง
ปลาสลิดคักคัก
ไม่ใช่สลิดมันลายชัดเกิน
ปลาเดียวกันเนี่ยนะเบิ้งเบิ้ง
ใช่ปลาเดียวกันหมดเลย
ใช่เพียเพียเพีย
อันนั้นลงแพตินั่น
อุ้ยตั้งหลายแก็บแก็บเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อันนั้นน่าจะเป็นแบบว่า
น้ำใสจนเดี๋ยวเห็นโตปลาแหมเอา
อ่า
ว่านบึ้มลงไปนี่ก็สิได้เด้เนาะ
แม่จะทำอะไร
แห
อ่านกินบ่อ่านกินปลา
<laughs> แม่จะทำอะไร
พากันอ่านกินปลาด้วย
ว่านแหบึ้มลงไปนี่พุ่นน่ะเห็นไหมเรือ
อ๋อ บัดยามน้ำมาหลายๆเนาะเพิ่นก็สิเปิดหม้องหั้นแน่นอนเนาะ
ตรงนี้คือสันเขื่อนเหรอ
เออ
แม่นบ่
ใช่
มันต้องแม่นล่ะเนี่ย
ใช่แหละ
โอ้นั่นนั่นมันมีวัดปริมาณของน้ำ
เปิดน้ำ ใช่เลย เนี่ยถ้าน้ำมาหลายๆเพิ่นก็สิเปิดน้ำปล่อยออกไปนำทางไปเลย
ปล่อยออกไปพุ่นแม่นบ่ อืม
ป๊าดเป็นตามาถ่าย
ว้า
MV แท้วะ
ใสจนเห็นโตปลาแหม
งามแฮงงามบรรยากาศสุดยอดเลยไว้สิมา
สวย
อันที่เพิ่นกันไว้น่ะคืออะไร
ถ่าย Pre-wedding ก็มาเลยฮะ
ที่กันไว้คืออะไร
สงสัยหม้องแล่นออกกำลังกายเลย
ไม่ใช่ น่าจะเป็นนั้นหรือเปล่า
เลี้ยงปลาบ่
เลี้ยงปลา <laughs> เป็นกระสังปลาร้านอาหาร
แม่นบ่บ่แม่นอั่นลู่วิ่งติ
หรือว่ากั้นหรือ
กระสังปลาร้านอาหารหรือเปล่า
เพิ่นจะกั้นน้ำลึกน้ำบ่ลึกบ่สำหรับ ที่สามารถลงได้จั่งซี้
คืออันนั้นน่ะเนาะคือลู่วิ่งเนาะ
จั่งไป
แล้วตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมทำไม
ไหน
น่ะตรงนั้นน่ะ
เอ้าหม้องเลิกติ
สงสัยตรงนั้นสามารถลงได้นะที่อยู่ตรงนั้นน่ะแต่
น้ำ
รอบๆนี้จะไม่สามารถที่จะลงมาได้เพราะมันจะลึกมาก
ป๊าดเป็นตาเลิกเนาะ ตกลงไปนี่ตายบ่ฮึ
อันนี้ก็เหมือนกัน
บ่น่าบ่น่าลอง
คือ เพิ่นกั้นไว้ให้เรือแล่นน่ะมีเรือแล่นพร้อม
อันเด้อู้ย
มันน่าจะเป็นกระชังปลานะแม่หนูว่า
กระชังปลาคือบ่เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยม
เอ้าเขาน่าจะอยากเปลี่ยนรูปแบบ
บ่มีเขา
นะ
เบิ่งบ้านเพิ่นอยู่ในน้ำพุ่น
ไหน
พุ่น
มันบ้านนี่ติ
มีฮอดต้นไม้
เกาะเหรอ
โอ้กลางๆพวก
อา
ป้าจะเดี๋ยวข่อยพากันไปอยู่ได้
ก็บ้านที่ว่าบ้านไอ้คำที่ว่ายายเลาพายเรือลงไปนั่นนะ
ป้าลึกปานนั้นก็สิลงไป
บ่อยู่หม้องหั้นเพิ่นจะเป็นเดิ่นคือจั่งอยู่เกาะกลางแหม
อยู่เกาะกลาง
เนี่ยหนูอยากขับ
เพิ่นสิบ่มีน้ำไปฮอดเพิ่นเลยเดะ
หนูอยากขับอันนี้
สิอยู่จั่งซั้นเป็นโนนบ้านแหมเป็นโนนบ้านเพิ่น
หนูอยากขับเรือแบบนี้
ป้านี่เนาะเรือนี่เนาะ
แสดงว่าเพิ่นมาจอดนี่เด้อท่าเรือ ยามคนจะลงก็ต้องลงนี่เพิ่นก็พาไป
เอ๊ะย่ำลงมาเลย
หนูอยากขับอันเนี้ย
อะ
มันคือในเรื่องอันนั้นแท้
เรือกำลังจะมาแล้วถ่ายเอาไหมลูก
ในเรื่องอันสวรรค์เวียงน่ะแหม
ถ่ายเอาเรือ
สวรรค์เบียง
นี่แหมที่นี้จากพระเอกไหมนี่แหม
เนี่ยหนูอย
เกาะ
ากขับเอง
นั่นก็เอานางเอกไปเกาะ
แม่น
อันนี้สตอรี่เรื่องอันนั้นบ่มักบ่ของใหญ่
สวรรค์เวียง
ตะวันเวียง
ว้าวแต่ที่มันสวยขึ้น
นางเอกอันนึงก็อิหยังก็ฮื้ออัน
อยากได้ อยากขับ
พระเอกอันมีธุรกิจทางรถนะ จากลาวทางลาว อ๋อ มันเจ้าหน้าที่ซุมเพิ่นตระเวน
น้ำมันเบิดบ่
บ่เพิ่นสิเข้าอู่แล้วเด้
น้ำมัน น้ำมันเพิ่นเบิดบ่เพิ่นคือสปีดช้าลง
เพิ่นสงสัยเพิ่นส่งลูกค้าแล้ว เพิ่นละยามมีคนสั่งเออป้าตีไปเอารถมาแล้ว
นี่แม่แล้วมาดูนี่มาดู
จอดตรงนี้ก็ได้
น่าแล้วน้ำกระทบฝั่งน่ะปลามันก็อยู่ที่เดิมมันนะ ปลามันอยู่ที่เดิมมันนะ
ของน้ำจะเข้านะ
โอเค ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องพากันแวะมาเบิ่งบรรยากาศชมบรรยากาศนะคะก่อนที่จะเข้าบ้านพักนะคะ คลิปนี้ก็ ขอปิดไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ